ทะเบียนรถคันขี่มา
อ๋อ
เพิ่นให้เมื่อคืนนี่
บ่ทะเบียนรถสามสี่กับสี่ศูนย์
อ่า สามสี่สี่ศูนย์
อ๋อฝันบ่ตา
อ่า
ฝัน
มันเพิ่นให้เพิ่นให้ อัน ท่องคาถานะเพิ่นให้
อ๋อท่องคาถาเพิ่นให้
เออเพิ่นให้
สามสี่
เพิ่นให้ ถึก เอ้ย มันจะขึ้นอยากลงอยู่แน่
อ๋อแต่ว่าถูกซุงวดบ่
ได้แปลถูกทุกงวดนะ
อ๋อ
ไปถือดูดูดอกเลข
ท่องคาถาเอาโอ้ตาอยู่บ้านใดจ้า
อ่ะ อยู่คำย่างเฮียนหลังออก
มัน
น้องแม็กหลังสีใหญ่ๆนะ
อ๋อติตาชื่อว่าจั่งใดน้อ
ได้สุดใจ
ตาสุดใจอ๋อคนรวยตัวนี่
บ่รวยดอกพอได้พอได้ใช้
อ๋อถูกเลขดูก็รวยแล้วเนาะ
ไอ้
จ้าตาส่งส่งหมานๆเด้องวดนี้เด้อ
อ่าอ่าให้มันโชคในเถาะ
อ๋อตามีคาถาทองขอเลขนำบ่
อ่า
อ๋อคือดีแท้
เอานี่แหละแม่มัน
โอ้งวดหน้ามาให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกแหน่เด้อ
อ่าอ่าอ่าจะมาอยู่
มาเด้อมาเด้อ
อ่า
เดี๋ยวคันบ่มานำไปขอฮอดเรือนดิ
อ่า
<laughs> จ้าตาขอบคุณหลายๆ
ไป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 เลย
มันๆมันๆ